สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้บรรยากาศฝนจะตกนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปขอหวย ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม เห็นบรรยากาศไหมท่านผู้ชม ก่อนที่ เราจะให้ดูคลิปหวยนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศรอบๆกันก่อนนะท่านผู้ชมสำหรับ ในวันนี้เนาะ รู้สึกว่าฝนใกล้จะมานะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราก็ไปดูคลิปหวยนะท่านผู้ชมที่เราถ่ายทำที่ ปราสาทภูมิโปนเนาะที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวติดตามตัวเลข ที่ปราสาทภูมิโปนไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ มาถึงแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้ ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม วันนี้ก็ที่ปราสาทภูมิโปนก็เงียบเหงาจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะ ช่วงนี้เป็นบ่ายกว่าแล้วนะท่านผู้ชมที่แอดมินเดินทางมาถึงเนาะ ฝนก็ทำท่าเหมือนจะตกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินก็จะรีบถ่ายทำแล้วก็จะรีบกลับบ้านนะท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ทางช่องคนส่องเลขเนาะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมแอดมินจุดธูปไว้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะว่าแอดมินก็จะรีบกลับบ้านเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเลขที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าตัวเลขที่แอดมินจุดธูปไว้จะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขออกมาครบแล้วนะท่านผู้ชม411นะท่านผู้ชมเนาะ411411นะท่านผู้ชม4114นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น11ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ4114นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น11นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ